สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับชาว Hybrid Trading นะครับแล้วก็เพื่อนๆนักเทรดนะครับ ทั่วๆไป นะครับ Hybrid Trading นะครับรายการ Smart Trade Library ปลดล็อกเรื่องการเทรด นะครับวันนี้ นะครับเราจะมาคุยกันใน EP ที่ 25 นะครับซึ่ง EP ที่ 5 เนี่ยนะครับ เนื้อหา นะครับมันก็เกี่ยวกับ Discount แล้วก็ Premium นะครับ Pricing นะครับ จุดไหนนะครับที่ราคา มันแพง นะครับเรานะครับ ต้องวางว่าโซนนั้นแหละครับ เราต้อง sell ลงมานะครับแต่ถ้าราคามันอยู่ในโซนของ Discount เมื่อไหร่ นะก็คืออยู่ในส่วนของโซนที่ราคามันถูก นะครับ เราก็ต้อง buy มันขึ้นไป นะครับเราพยายามทำนะครับเรื่อง ยากๆนะครับให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับหรือบางท่านอาจจะใช้วิธีในการจับ Fibo ก็ได้นะครับใช้ Fibo ตั้งแต่ 50 ถึง 100 นะครับ ทีนี้ นะครับเวลาเรานะครับมาครับราคาเข้าไป นะครับแล้วก็ดูชุดสวิงของโครงสร้าง นะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตัวในชีตกันก่อนนะครับ เอาปากกาสีอะไรดีครับเพื่อนๆเอาสีแดงดีกว่าเนาะ สีแดงเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับ จากในตัวอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ พอมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเวลาเรา mark up เนี่ยครับเราก็ต้อง mark up ที่ major นะครับ นะเพื่อนๆให้เรา mark up ที่ major นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอเรา mark up ที่ major นะครับ คุณสมบัตินะครับของเทรนขาขึ้นก็คืออะไรครับ ก็คืออะไรครับ คือ weak high ครับ คือนี้ weak high นะครับก็คือทำ high ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ weak high ขึ้นไปเรื่อยๆครับคำสั่งตรง demand ตรงนี้นะครับ คำสั่งตรง demand ตรงนี้นะครับก็จะ weak high ขึ้นไปเรื่อยๆนะฉะนั้นถ้าเป็นคุณสมบัติของเทรนขาขึ้นนะครับเราต้องหา demand เพื่อ buy ขึ้นไป นะครับ สาเหตุที่เรา buy เพราะมัน weak high ครับ strong low นะครับคุณสมบัติของเทรนขาขึ้น นะครับให้เราเล่นไปตามเทรนด์ณปัจจุบัน นะครับของโครงสร้างราคา นะครับนั้นๆนะครับเราก็หา major เราต้องหา major โครงสร้างให้เจอ นะครับ โดย นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถ ดูคลิป EP ย้อนหลังได้นะครับในรายการ Smart Trade Library นะครับผมค่อนข้างจะเรียงตั้งแต่พื้นฐาน นะครับแล้วก็ Advanced ขึ้นมาถึงวันนี้วันที่ EP ที่ 25 แล้วนะครับ ทีนี้ นะครับพอมันทำ weak high weak high weak high ไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆมัน weak high weak high ขึ้นไปเรื่อย นะครับพอมัน weak high ขึ้นไปเรื่อยเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็น up trend นะครับ ห้าม sell sell นะครับมีความเสี่ยงสูงเพราะเป็นการสวนเทรนด์ แต่ถ้าเราจะเทรดตามเทรนด์ เราจะรอให้เขาย่อลงมานะครับแล้วเราค่อย B ขึ้นไป นะครับทีนี้เพื่อง่ายในการเทรดนะครับหลังจากที่ราคาเขา expansion ออกไป ราคาที่เขา expansion ออกไปก็คือตัวนี้นะครับ เขา expansion ออกไป ครับ เขา expansion ขึ้นไป เขาให้ expansion ขึ้นไป นะครับ พอราคาเขา expansion มันขึ้นไปเนี่ย นะครับ ให้เรากาง Fibo ก็ได้ นะครับแต่ตัวอย่างเนี้ยนะครับ ให้เราคิดแบบ logic ง่ายๆก็คือ ตำแหน่งที่เขา expansion ออกไปเนี่ยนะครับให้เราแบ่งครึ่ง นะครับแบ่งครึ่งเนาะ ข้างล่างนี้เป็น0นะครับตัวเนี้ย เป็น50นะครับ ตัวเนี้ยเป็น100นะครับเพื่อนๆครับ ถ้านะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ0ถึง50เนี่ยครับ เราถือว่ามันอยู่ในโซนของ discount มันก็คือโซนถูกนั่นเอง ครับฉะนั้นโซนนี้มันก็คือโซนสำหรับ ในการ B นะครับ ตรงกลางเนี่ย50จริงๆเนี่ยมันเป็นโซนของ equilibrium นะครับซึ่งเราจะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น นะครับถ้าเราไปหานะครับตำราของแซมไซเดน นะครับแซมไซเดนเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นนะครับเกี่ยวกับ supply demand ขึ้นมา แซมไซเดนเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วน ครับก็คือส่วน low in curve high in curve แล้วก็ equilibrium นะครับแต่ทีนี้ตัวอย่างเนี้ยนะครับ เราใช้หลักการง่ายๆโดยนะครับ ถ้าราคาเนี่ยเขาอยู่ระหว่าง0ถึง50แสดงว่าโซนนั้นมันเหมาะสำหรับในการ sell นะครับแต่ถ้านะครับ มันอยู่ระหว่าง50ถึง100นะครับ มันก็คือโซน PREMIUM นะครับก็คือโซนที่ราคามันแพง พอโซนที่ราคามันแพงนี่แหละครับโซนเนี้ย เขากำลังบอกว่ามันคือโซน sell นะครับ ห้าม buy โอเคไหมครับ เพื่อให้มันสอดคล้องนะครับ กับเทรนด์ณปัจจุบันเนี่ย นะครับ เราต้อง Buy ที่โซน discount เท่านั้น เพื่ออะไรเพื่อ กันความสับสน นะฉะนั้นเราเวลาเราเปิดชาร์ตราคาขึ้นมา อันดับแรกเราต้องไป mark up ก่อนว่า trading range นะครับ fractal มันอยู่ตรงไหน นะครับ โดยหาชุดสวิงของ major โครงสร้างให้เจอก่อน แล้วเราค่อยนะใช้ทฤษฎีวันนี้นะครับ หาโซน discount กับ PREMIUM ไม่เจอ นะครับ discount ก็คือ0ถึง50นะ PREMIUM ก็คือ50ถึง100นะครับ ถ้าราคามันอยู่ในโซน discount แสดงว่าราคาณปัจจุบันโซนนั้นมันต้อง buy นะครับห้าม sell นะครับ sell ได้ sell ก็คือ sell สวนเทรนแต่ sell ที่ 50ถึง100มันก็คืออยู่ในโซนของ PREMIUM นะครับ ถ้าเราจะเทรดสวนเทรนถ้าเรามีความรู้นะเพื่อนๆ เราก็สามารถ sell ได้ครับ แต่การ sell ในกรณีที่มันเป็นสวนเทรนเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่านะครับมันคือการ sell แล้วก็เก็บ TP สั้นๆ เพราะเรากำลัง sell สวนเทรน แต่ถ้าเรา buy เนี่ยมันก็คือตามเทรนเนี่ยเราสามารถถือ TP ยาวๆได้ นะครับ ยาวๆได้ ก็คือถ้าเรามีความรู้ นะครับ มากพอจุดเนี้ยมันคืออยู่ในโซนของ PREMIUM ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นโซนนี้มันคือโซน sell แต่ sell เนี่ยถ้าเราจะ sell ก็คือ sell สวนเทรน ทีนี้จุดนี้ถ้าเรา sell สวนเทรนเนี่ยจุดนี้สมมติเราถ้าเราจะ sell สวนเทรนนะ sell ได้นะไม่ผิดนะ ถ้าเราเข้าใจ ตลาดมากพอ นะครับแล้วเราวาง SL ทุกไม้เนาะ วาง SL ทุกไม้เลย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อควบคุมความเสี่ยงเพราะเราอย่าลืมนะครับไม่มี setup อะไรไม่มี pattern ตัวไหนที่ มัน confirm win rate 100%ไม่มีในโลก นะครับเวลาเราวางออเดอร์ทุกครั้งเราก็ต้องเผื่อใจไว้เสมอว่านะครับถ้ามันโดน SL หรือ พอร์ตเราสูญเสีย เรายอมสูญเสียแค่ 3%เท่านั้น โอเคไหมเพื่อนๆ ให้เรา design risk per trade 3%ได้ออกมาจำนวนเหรียญหารด้วยจำนวนระยะจุด SL นะครับ มันก็จะเป็น risk per trade ขึ้นมาว่า 1 ออเดอร์ของเราที่เราวางออกไป เรายอมสูญเสียแค่ 3%ของทุนกรณีที่โดน SL นะครับ ให้เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ห้าม over trade ห้าม over ไม้ แล้วก็ห้าม over lot นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับถ้าอยู่ในโซน discount เนี่ย นะครับเรา buy ขึ้นไป buy เลย buy ขึ้นไปข้างบนครับโซน PREMIUM นะครับอยู่เฉยๆครับถ้าเราจะเทรดตามเทรน แต่ถ้าเราจะสวนเทรนก็สวนได้ครับถ้าเรามีความรู้แต่ให้รู้ว่ามันการเป็น sell เป็นการ sell สั้นๆนะครับเก็บระยะสั้นๆแล้วก็ถอยออก นะครับเพราะความเสี่ยงผันผวนมันสูง มันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้ ถูกต้องไหมมันอาจจะทะลุขึ้นไปโดน SL ก็ได้ครับ เพราะการเทรดคือการวางแผนและการคาดการณ์โซน แต่สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดในตลาดคือ risk and reward ครับ RR นี่แหละจะทำให้เรา ชนะในตลาดได้ นะครับ มันจะมีออเดอร์บางออเดอร์ที่มันโดน SL บางออเดอร์ที่มันโดน TP แต่เราจะไปค้นหา setup ที่ นะครับมี win rate มากกว่า 60%ขึ้นไป คืออัตราในการชนะ นะครับบวกครับ นะครับ RR ก็คือ RR ต้องมากกว่า 1 ต่อ 1 จุดนี้นะครับมันจะทำให้เรานะครับ generate นะครับพอร์ตของเรานะครับโดยที่หมุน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 ระหว่างออเดอร์ที่ SL ออเดอร์ที่โดน TP นะครับมันจะทำให้พอร์ตของเรามันโต นะครับพอร์ตมันโตนะครับเพราะว่ามันจะมีการผสมกันไปเรื่อยๆระหว่างที่เราเทรดอีกไม้หนึ่ง SL อีกไม้หนึ่ง TP อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็พยายามดีไซน์นะครับ RR ที่ reward ให้มันคุ้มค่า นะครับแล้วก็ไปค้นหานะครับ setup ที่ win rate มากกว่า 60%ขึ้นไป แต่ถ้าดีครับก็พยายามเทรดตามเทรน ก็เป็นสายก็เรียกว่าสายความเสี่ยงต่ำนะครับแต่ถ้าเราเทรดสวนเทรนก็คือความเสี่ยงสูง เพราะความเสี่ยงสูงเราก็ต้องคำนวณ risk per trade หาจุดที่ว่าเรายอมนะครับเรายอมที่เท่าไหร่ เรายอมที่เท่าไหร่เนี่ยเราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยนี่คือตัวอย่างนี้ครับก็คือง่ายๆครับง่ายๆเดี๋ยวผมขอลบ นิดหนึ่งนะครับกรณีเนี่ยนะครับที่มันเบรกขึ้นไปนะครับโอเคโซนนี้แหละนะครับก็คือเทรด time frame นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็น มือใหม่ ผมแนะนำให้เทรด time trend ไปก่อน นะครับเพราะเทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราย่อแล้วเราก็เข้าไป buy นะครับเพื่อนๆเนาะลงมาข้างล่างโอเค buy ตรงนี้แหละนะครับ buy ตรงนี้ นะครับ buy ตรงนี้เนาะ ซึ่งเรา buy เนี่ยเราก็ buy โซน discount ก็คือ0ถึง50โอเคไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือโซน buy buy เท่านั้นเวลาเรา buy at หน้า buy sell เนาะ โอเคไหมครับ เพราะเราต้องใช้โซน discount discount ตั้งแต่0ถึง50นะครับให้เราคิดแค่นี้ครับแต่บางท่านนะครับอาจจะใช้ Fibo มาจับก็ได้การใช้ Fibo มาจับหมายความว่านะครับเวลาเราจะ buy ขึ้นไปเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ยนะครับจุดตรงเนี้ย ผมเขียนตรงนั้นดีจุดตรงนี้ว่านะ จุดตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันต้องสตาร์ทจาก0ถูกไหมครับ0 50ถ้าเราจะกาง Fibo ก็ได้ครับ นะครับกาง Fibo ก็ได้นะ ถ้าเราจะ buy หมายความว่าเรา buy ตั้งแต่ Fibo 0ถึง50ถูกต้องไหมครับ นะครับเหมือนว่าเรารู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็ buy ขึ้นไป แต่ถ้าเราจะ sell นะครับเราก็กาง Fibo จาก100ลงมาข้างล่าง มันก็คือส่วนลดถูกต้องไหมครับ ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะใช้ Fibo ที่ 68.1 หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากาง Fibo ที่เราใช้แล้วเราไป backtest แล้วโอเค Fibo ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรากาง Fibo แล้วเนี่ย ให้เรามองซ้ายมือนะครับหา supply หา demand ที่มันสำคัญเอามาใช้ร่วมกับ Fibo มันก็จะทำให้ setup ของเรานะครับ มันมีพลังนะครับมากยิ่งขึ้น นะครับแต่เนื้อหาวันนี้เราแค่แยกระหว่างโซน discount กับโซน PREMIUM แค่ 50 ลงมา ถึงเลข0ก็คือ discount 50 ขึ้นไปถึง100 คือ PREMIUM เพื่อแยกระหว่าง นะครับ โซน sell กับโซน buy แค่นี้เอง นะมันจะทำให้เราไม่สับสนเวลาเรามองชาร์ตราคา นะฉะนั้นเวลาเราดูกราฟให้เรามา up เรื่องพวกนี้นะครับ เข้าไปในชีตเลยนะครับแล้วก็ bias หน้าที่เราจะเล่นนะครับเส้นหน้า buy หรือหน้า sell ถ้าเราเลือกหน้า sell เราต้องเลือกโซนที่มันอยู่ตรง PREMIUM ถ้าเราเลือกหน้า B เราก็ต้องเลือกโซนที่มันอยู่ discount ซึ่งเราก็ต้องไปดู major ของโครงสร้างด้วยว่าภาพรวมเนี่ยนะครับ มันเป็นเทรนอะไร นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Hybrid Trading นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ follow comment นะครับติดตามมันเข้ามานะครับตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับเข้ามาติดตามกันเยอะมากนะครับก็ ผมนะครับโค้ชบุรินทร์ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมันเข้ามานะครับบางท่านก็คอมเมนต์นะครับบางท่านก็ save นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่นะครับให้กำลังใจกันมานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับเรามีเพื่อนที่เรารักเรามีญาติพี่น้องที่เรารักที่เขาอยู่ระหว่างในช่วงของการหาความรู้เกี่ยวกับ setup เกี่ยวกับกลยุทธ์ในการ เทรดเนี่ยนะครับ แชร์นะครับรายการ Smart Trade Library ออกไปครับเพื่อให้เขามองเห็นถึงรายการของ Hybrid Trading นะครับเพราะว่านะครับมันอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาตลาดหรือบางท่านอาจจะเข้ามาในตลาดสักระยะหนึ่งแต่กำลังมองหาความรู้แล้วก็มองหา setup มองหา pattern นะครับเพื่อจะได้ไม่เดินหลงทาง นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับก็ ขออนุญาตนะครับปิด นะครับ EP ที่ 25 นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวเรารอชมกันใน EP ที่ 26 นะครับ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ต้อง ขออนุญาตปิดเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันนะครับใน EP ถัดไป สวัสดีนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ